จี๋าวสิขึ้นหูเพชรให้ใลกล้หน่อยกากนี้ใยากได้ไขรมันก็มีเด้อกำลังฟักข่ายูพร้อมจัดทรงทุกแขวงกันนะโซนโตัคิดค้อนขังกันครับ มีคนนะไปแล้วเนอะตัวนี้ครับมาไปแล้วอาจากก็ได้ลงคลิปลงสามมือร์เลยรายก็รที่มีแจ้งข้าวเนอะมีข้าวมาอพปเดตเนอะนั่นก็คือไปเบื้องไปรับชมกันเลยนะทุกคน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องไม่น,นี้อยู่กับซ่องเบาใหม่กดอินดีเนะาะหลังจากก็ได้ลงคลิปสองซามมือร์เลย้ากาซิมีแจ้งข้าวเนาะมีข้าวมาอัปเดตเนาะนั่นก็คือไปเบิ้งไปฮับชมกันเลยนะทุกคนเป็นแทนเรนน,น,นี่เป็น ไข่น่อยเนาะไข่น่อยได้ลูกแล้วรัทุกคนเลยอ๋อจนก็บนั่งสากาลงมาจะเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเห็ดเวียกจดถึงสวนนี่นะนั่งเย็นมันได้สองมือนี่แล้วทุกคนเลยทั้งเมื่อวานนลครับนอนเฝ้าเอาน้อง ปายเนาะก็ค่อกะเมื่อท้ายคลิปลงตอนมันได้ลูกนะเพราะว่าแบ,บตเราทรัพย์หมดเนอะเป็นควายน้อยแข็งแรงดีแล้วทัวเลยแต้วตอนมันหออเนาะเดียวจะไปซูบน้ำให้มันก็อันจะกล้าขยาก,าายกหอนๆองเอาเลยน้อยอยังเดี๋ยวจะไปซูบน้ำ ไม่ไม่ควายนนโอ้โหขอบอืมกกดไล่กด ใกล้ๆเลยเด้อพี่พลยพี่นงห้าสิบว่าคนติดตามแล้วนาอเดียวนี่ ăn con tốt ngọc hoàng hay được hay vua con Hãy subscribe ก็เา้าแล้วพอมีหลักงูนี่แหะตากดไลค์กดติดตามนี้เด้อ Ồ nhẹ nằm Ừ วายตัวเถิกเลวทุกคนโอ้อย่างแนบเลยนะครับเนื้อสำหรับไส่สนใจไก่กันใจทักมาได้ดเด้อไก่เนาะวเหาสิขึ้นหูเพศให้ไเ้ไดกได้น้อยกว่นี้ อยากได้ไข่มันก็มีเด้อำลังฟักไข่อยู่พร้อมจัดทรงทุกแขวงน,นะโทนตัวคบก้อนขังกันครับมีคนอาไปแล้วเนอะตัวนี้ครับอาไปแล้วยังตัวนึงเนอะนี่ ไ้สนใจทักเฟซมันไอด์เดอ้อเนาะตั้งใจไว้ทายคิดเลยบรรยากาศโอ้แห้งแร้งนะทุกคนอากอนอย่างวันหนาวเดีย๋ยวนี้ยืนมาละหอนเลยโอ้ยกับหอน มันเรื่องว่าตอนนี้บ่มีร่องน้ำได้ซุปน้ำให้กินโค้ะเอ๊ะจัง,นอนกกห,งกกหอนดกันทับกระบกลงไก่กนไก่สะฮอดเออนี่นี่น เราไปคน,นใจใกล้ก็ทักเฟซก็มาได้เฟอย่าสิขึ้นตามหน้าจอให้โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็สิบุ่มีอย่างไรเนาะใครบางคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวพอกันกี่ไหมทุกคน